ใช่ครับทำไมน้องฮะตัวนี้ถึงอ่านออกเสียงว่าวะล่ะคะ เป็นคำถามโลกแตกมากนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆจะแบบมันอีหยังวะอะไรแบบนี้เนาะ เอาอย่างนี้ละกันค่ะ ให้เราจำแบบนี้เนาะ โดยปกติแล้วถ้าน้องฮะตัวนี้นะคะ เป็นส่วนประกอบของคำศัพท์นะคะ น้องฮะเป็นส่วนประกอบของคำศัพท์ เช่นคำว่าฮะที่แปลว่าฟันฮานะที่แปลว่าจมูกนะ หรือว่าฮานามิที่แปลว่าชมดอกไม้นะ น้องฮะจะออกเสียงฮะตลอดไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะคะ แต่น้องฮะเขาเป็นตัวอักษรพิเศษ เพราะว่าเขาสามารถแปลงกายตัวเองให้กลายเป็นคำพิเศษชนิดหนึ่งที่เรียกว่าคำช่วยนะคะคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นมันมีเยอะมากเลยเนาะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือน้องฮะตัวนี้นะคะ เพียงแต่เมื่อใดก็ตามที่น้องฮะตัวนี้นะคะทำหน้าที่เป็นคำช่วยในประโยคนะไม่ใช่เป็นส่วนประกอบของคำศัพท์นะคะเป็นคำช่วยเนาะเขาจะเปลี่ยนเสียงไปนะจะอ่านออกเสียงว่าวะ ซึ่งมันก็จะไปพ้องเสียงกับตัวนี้นะคะแต่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับน้องตัวนี้เลยนะคะ แต่มันก็จะทำให้เรางงแค่นั้นเองนะคะ ให้เราจำแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นส่วนประกอบของคำศัพท์เขาอ่านเหมือนเดิมเลยคืออ่านฮะตามปกติ แต่ถ้าเป็นคำช่วยเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนเสียงไปหน้าตาเหมือนเดิมแต่เสียงเขาจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นน้องวะนะคะ